เปลี่ยนใจไม่ฟ้อง เปิดคำตอบ เอ้ ชุติมามีโอกาสคืนดีกับฟร้องไหม จากกรณีก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านฟร้องศุภกิจเลิกลากับเอ้ ชุติมาจนกลายเป็นดราม่าใหญ่โต ไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู และบ้าน มูลค่ารวมแล้วกว่า ห้า ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถเพราะอดีตแฟนสาวก็ไม่ยอมนำรถไปคืนและนำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านก็ถูกยึดไปแล้วจนทำให้ชื่อถูกแบล็คลิสต์หลังจากนั้นเอ้ ชุติมาและฟร้องศุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มพร้อมคุณแม่ได้มาออกรายการโหนกระแสสวนกันเดือดกลางรายการ เป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงในโซเชียลอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ซึ่งล่าสุดทางด้านเอ้ ชุติมาเปลี่ยนใจไม่ฟ้องอดีตแฟนเด็กรุ่นลูก พร้อมพูดถึงโอกาส return โดยเอ้ ชุติมาได้กล่าวว่าคุยกับครอบครัวแล้วน่าจะไม่ฟ้องปล่อยเขาไป อยากได้อะไรก็เอาไปให้หมดแล้ว แต่ถ้าอีกฝ่ายฟ้องมาเราก็พร้อมฟ้องกลับทันที ส่วนโอกาสที่จะคืนดีกันขอยืนยันตรงนี้เลยว่าไม่ขอคิดดีอีกแล้ว นิสัยเราเป็นคนถ้าเลิกแล้วเลิกนิสัยผู้ชายเจอคุยได้สวัสดีแค่นั้นพอแต่อย่ามายุ่งกันอีก